จากรูปนี้นะคะมีคนขอกันเข้ามาเยอะว่าแอดมินสอนไหมคะ ก็จริงๆแล้วรูปนี้กิ๊กไม่ได้สอนนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็บอกว่าขอให้สอนเฉพาะตัวน้องเป็ดได้ไหมนะคะ กิ๊กก็เลยอ่ะทำคลิปสอนให้เฉพาะตัวน้องเป็ดพ่อมดตัวนี้ละกันนะคะ
ก่อนอื่นนะคะให้มาที่ตัวโฟลเดอร์ค่ะ และกดคำว่า new นะคะ เพื่อสร้างโปรเจกต์ใหม่ค่ะ กด yes นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้รูปทรงกลม sphere ขึ้นมาแบบนี้นะคะ กิ๊กก็จะไปที่ตัวฟันเฟือง setting เพื่อเปิด outline ค่ะ เวลาที่เราเลือกวัตถุนะคะ ก็จะได้มีเส้นบอกให้เรานะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังเลือกวัตถุไหนอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนตรงนี้กิ๊กจะตั้ง background นะคะ เป็นสีนี้นะคะ
ตอนนี้กิ๊กจะกดเปิด Reference ค่ะ แล้วก็นำภาพเข้ามาใส่ด้านหลังนะคะ ตอนนี้กิ๊กกำลังปรับตำแหน่งแกน x แกน y อยู่นะคะ เพื่อที่จะวางรูปภาพด้านหลังให้เขาไปอยู่ตำแหน่งด้านบนนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาที่ Scene ค่ะ แล้วก็กดที่จุดสามจุด ทำการโคลนลูกทรงกลมขึ้นมานะคะ แล้วเปิด Gizmo ค่ะ ใช้ลูกศรสีเขียวนะคะ ลากเขาลงมาด้านล่างแบบนี้ แล้วใช้กลมส้มใหญ่นะคะ ขยายเขาค่ะ จากนั้นใช้ลูกศรสีเขียวดึงเขาลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กิ๊กจะลดความสูงของทรงกลม โดยใช้กลมๆสีเขียวค่ะ บีบให้เขามีความสูงเล็กลงนะคะ ต่อไปให้มาที่ Scene ค่ะ เลือกทรงกลมทั้งสองเช็คถูกทั้งสองชั้นนะคะ แล้วทำการกดที่ Voxel ค่ะ ตัวนี้เราจะใช้สำหรับการทำให้เชื่อมวัตถุทั้งสองนะคะ เพื่อนๆจะ Voxel ไปข้างหน้า หรือว่าปรับ Resolution ลดลงก็ได้ค่ะ แล้วกด Remesh กดคำว่าโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ภาพทั้งทรงกลมทั้งสองก็จะเชื่อมกันแล้วนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ กิ๊กก็จะเปิด Symmetry ทั้งแกน x y z แล้วใช้ Brush Smooth นะคะ ในการเกลี่ยเขาค่ะ โดยเฉพาะนะคะ บริเวณรอยต่อค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ กิ๊กจะเปิดเส้นแกนค่ะ โดยที่มา Symmetry เลื่อนขึ้นไปด้านบน คำว่า Advanced ให้ติ๊กถูกตรงคำว่า Show Line นะคะ จากนั้นเราจะปิด Symmetry แกน Y และแกน Z ค่ะ ให้เหลือเฉพาะแกน X นะคะ น้องเป็ดของเราก็จะมีเส้นไกด์แบบนี้เกิดขึ้นให้เราได้ดูนั่นเองค่ะ จากนั้นมาที่ Front View นะคะ ใช้ Gizmo ย่อความสูงของเป็ดลงอีกหน่อยให้น้องตัวเล็กๆอ้วนๆน่ารักน่ารักนะคะ จากนั้นค่ะ หันน้องมาด้านข้างหรือกดที่กลมๆนะคะ ไปทางสีแดงค่ะ เราจะใช้ตัว Move นะคะ ในการดึงก้นให้น้องขึ้นมาอีกนิดนึงให้เหมือนเป็ด แบบนี้นะคะ กดที่ตัวบ้านกลับมาที่ Front View ค่ะ เราจะใช้ Mask นะคะ ในการทำผ้าพันคอสีเหลืองค่ะ ปรับขนาดของแมสตามใจชอบทางด้านซ้ายมือ จากนั้นนะคะ เช็คให้ดูอีกทีว่า Symmetry ตอนนี้มีแกน X เปิดอยู่ หรือว่าแกนสีแดงเปิดอยู่นะคะ เราเวลาที่เราวาดรูปลงไปเนี่ย ด้านซ้ายกับด้านขวาเขาจะเหมือนกันค่ะ เหมือนเราใช้ Mirror นะคะ ในโปรแกรมวาดรูปนั่นเองค่ะ ให้วาดผ้าพันคอลงไปแบบนี้เลยนะคะ กิ๊กจะทำเป็นเส้นแคบๆหน่อย แล้วก็มีโบตรงกลางแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมดูด้านหลังด้วยนะคะว่าด้านหลังเนี่ยมีผ้าพันคอเกิดขึ้นไหม ถ้ายังไม่มีนะคะ เราจะต้องเติมให้เต็มค่ะ เนื่องจากว่าน้องเป็นภาพ สาม ดี นะคะ เพราะฉะนั้นพยายามทำให้สวยทุกมุมนะคะ จากนั้นมาที่คำสั่ง Mask ด้านบนขวามือนะคะ เราจะมาดูคำว่า Shell ค่ะ Thickness นะคะ ความหนาของการทำให้ extract ออกมาเนี่ย จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองหก นะคะ ลองปรับเล่นกันได้เลย ลอง extract ออกมาแล้วน้องดูบางไปหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกิ๊กจะปรับ shell เนี่ย ให้มีความหนามากขึ้นหน่อยเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหกหก โอเคค่ะ กิ๊กพอใจที่ความหนาประมาณนี้แล้วนะคะ กิ๊กก็จะกลับมาที่ตัวเป็ดค่ะ แล้วทำการเคลียร์แมสนะคะ หลังจากนั้นกลับมาที่ตัวผ้าพันคอ แล้วทำการ voxel ตรงนี้ลองสักประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้กำลังใช้ brush smooth อยู่นะคะ ให้เรากดที่วัตถุที่ต้องการ smooth ก่อนนะ อย่าลืมค่ะ ถ้าหากว่ามีปัญหาตรงขอบบริเวณที่เรา extract ออกมาเนี่ย มีเส้นขยุกขยักมากเกินไปนะคะ ก็ให้แก้ปัญหาด้วยการทำการ smooth แล้วก็ปรับ voxel เอานะคะ หรือวิธีแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวที่เป็นทรงกลมของตัวเป็ดเนี่ยจะต้อง voxel เยอะๆ ประมาณ สองร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเก้าสิบ ก่อนที่เราจะทำการ extract นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่กิ๊กจะใช้ก็คือการทำ subdivision ช่วยนะคะ กดที่ตัวคล้ายๆกับทองคำเรียงกันนะคะ ตรง multi resolution กด subdivision นะคะ ถ้าใช้ subdivision แล้วยังไม่ตรงหรือว่าไม่ smooth เท่าที่ควรกิ๊กก็จะมาใช้ voxel ในการช่วยปรับค่ะ ตอนนี้นะคะเราไม่ได้โฟกัสที่การทำผ้าพันคอนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้อง smooth ให้มันเรียบมากนะคะ
ต่อไปนะคะกิ๊กจะใช้เครื่องมือ Crease ค่ะในการทำตัวโบนะคะ กิ๊กก็ขอเปิด Post Process ก่อนนะคะ เพื่อจะได้เห็นแสงเงาแล้วก็ขอเติมสีเหลืองให้กับน้องไปเลยนะคะ สีตรงนี้กิ๊กจะเลือก Material ก่อนแล้วก็มาเลือกสีเหลืองทีหลังค่ะ กด Paint All นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะใช้ Crease ค่ะทำเป็นรอยแบบนี้ Post Process นะคะ ตรง Quality ไม่ต้องปรับเยอะนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องจะทำงานหนักค่ะ ปรับประมาณ หกสิบ ห้าสิบ ก็พอนะคะ ส่วน Quality ด้านล่างเอาคูณหนึ่งนะคะทุกคน ของเราเป็น iPad Pro นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะตั้งประมาณกลางๆนะคะ คูณ หนึ่งจุดสองห้า ถ้าเครื่องยังไหวนะคะอ่าแล้วเราก็นำ crease นะคะมาทำเป็นรอยตัวโบแบบนี้เลยค่ะ ทำเป็นสองขีดซ้ายขวานะคะ แล้วก็ทำโบวงกลมตรงกลางค่ะ ตรงนี้อย่าลืมเปิด Symmetry ก่อนนะคะ Symmetry ของเราเป็น Symmetry แกน x นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราวาดด้านซ้ายด้านขวาก็จะเหมือนกันนะคะ โอเค จากนั้นใช้ smooth เก็บงานนิดๆหน่อยๆค่ะ ไม่ให้เขาลึกเกินไป กลับมาที่ตัวน้องเป็ดนะคะ กดที่น้องเป็ดหนึ่งครั้ง แล้วก็มาที่ขนมชั้น layer นะคะ กด Add Layer จากนั้นเลือกเครื่องมือ Inflate ค่ะ อยู่ข้างล่างนะคะ โอเค จากนั้นค่ะ เลือกสีส้ม แล้วไปที่ตัวแปรงเลือกสีส้มนะคะ ผลักขึ้นไปด้านบนนิดนึงให้กลายเป็นสีส้มแนวเหลืองๆค่ะ ตรงนี้ถ้าหากว่าไม่ขึ้นสีนะคะ ตรงคำว่า painting ให้กดเช็คถูกด้วยนะ จากนั้นก็วาดรูปลงไปได้เลยเป็นปากเป็ดแบบนี้ค่ะ ถ้าใครกลัวลืม layer นะคะ สามารถใช้เครื่องมือปากกาดินสอนะคะทำการเปลี่ยนชื่อของ layer ได้ค่ะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ กิ๊กจะลองตั้งเป็นปากเป็ดนะคะ กดโอเคค่ะ ต่อไปถ้าเราจะทำอะไรอีกเราก็กด layer แล้วก็วาดรูปลงไปนะคะ ตรงนี้กิ๊กจะทำเป็นตาค่ะ โดยใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆวาดรูปลงไปแล้วมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น ให้แก้ไขโดยการ voxel ภาพนะคะ ปรับ Resolution สองร้อยเก้าสิบ กด Remesh ค่ะ จากนั้นกดปิดนะคะ ลองวาดอีกครั้ง ก็จะทำให้ภาพเนี่ยมีความเนียนมากขึ้นนะคะ แตกต่างจากที่เราวาดเมื่อกี้เลย ตรงนี้ขอวาดรูปกลมๆให้น่ารักหน่อยนะคะ ต่อไปเลือกสีแก้มนะคะ มาที่ตัวแปรงค่ะ อันนี้กิ๊กเคยตั้งค่าสีไว้แล้วนะคะ กิ๊กก็เลยจะนำสีนี้มาใช้ได้เลยค่ะ มาที่ขนมชั้นนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะขอ add layer ใหม่นะคะ เป็นอีกชั้นหนึ่ง ระบายสีแก้มชมพูลงไปค่ะ ตอนนี้เราก็ยังคงใช้ตัว Inflate อยู่นะคะ แล้วเราก็จะลด opacity ของตัวแก้มลงค่ะ อ่า แบบนี้น้องเขาก็จะได้เป็นชมพูแล้วก็มีความป่องๆออกมานะคะ เพิ่ม layer ขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะคะ ใช้ Inflate เหมือนเดิมค่ะ ตัวสีแปรงนะคะ กิ๊กจะเปลี่ยนให้เป็นสีเหลืองอีกโทนหนึ่งนะคะ จะเป็นสีเหลืองแบบสดใสมากๆเลยค่ะ มีความมันวาวด้วยนะคะ เป็นเหลืองแบบเหลืองเหลืองนะคะ แล้วก็วาดลงไปแบบนี้ได้เลย เป็นปีกเขาสองข้างนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะว่ามันจะไม่เหมือนปีก พอมาดูจริงๆแล้วมันน่ารักมากเลยค่ะ ต่อไปทำขาเป็ดกันนะคะ มาที่ซีนค่ะ เลือกทรงกลมนะคะ กด Add แล้วก็เลือก Sphere ค่ะ จากนั้นนะคะใช้ Gizmo ค่ะ ย่อเขาให้เล็กลง ใช้สีเขียวนะคะ ลากมาไว้ด้านล่าง ใช้สีแดงลากมาไว้ด้านข้างนะคะ ย่อลงมาอีกค่ะ ซูมออกนะคะ แล้วเราก็จะทำให้เขาแบนๆแบบนี้โดยใช้กลมๆสีเขียวนะคะ จากนั้นเราจะย่อสีฟ้าลง ย่อทั้งหมดลงนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ดันขึ้นเข้าไปนะคะ มาทางด้านข้างค่ะ กดที่สีแดงเข้มนะคะ แล้วก็ใช้ลูกศรสีฟ้าผลักมาด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ จากนั้นกิ๊กขอใส่สีของเขาก่อนนะคะ จะเป็นสีส้มค่ะ ปรับให้เป็นส้มๆแกมเหลืองนิดนึงนะคะ กด Paint All ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะหมุนโดยใช้แกนสีเขียวค่ะ หมุนเขาเยื้องๆนิดนึงนะคะ ปรับตำแหน่งอะไรให้เรียบร้อยแล้วกด Validate ค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะทุกคน ให้กดเครื่องมือแว่นขยายนะคะคำว่า Solo ค่ะ เพื่อที่จะเข้ามาในวัตถุนี้วัตถุเดียวนะคะ จากนั้นเราจะเห็นว่าเส้นแกนแดงเนี่ยมันอยู่ในแนวแกนที่เราไม่ต้องการ เราจะเปิดเฉพาะเส้นสีน้ำเงินนะคะ แกน Z ค่ะ เราจะใช้ Move นะคะ ดึงเขาออกมาเป็นเท้าเป็ดตีนเป็ดนะคะ แบบนี้ค่ะ ตรงนี้เปิด Symmetry เฉพาะแกน Z นะคะ เวลาดึงออกมาก็จะทำพร้อมๆกันทั้งสองด้านแบบนี้ ค่อยๆดึงนะคะ เราจะหาจังหวะในการดึงให้เหมือนกับตีนเป็ดมากที่สุด เวลาเรามองนะคะ อย่ามองแค่มุมเดียวค่ะ ให้เราหมุนไปมุมอื่นด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่ดูมุมอื่นแล้วถ้ามันโอเคก็ถือว่าได้ละ แต่ว่าถ้ามุมอื่นไม่ดีแต่มุมดีเฉพาะมุมบนก็ไม่ควรนะคะ ตรงนี้ถ้าเราพอใจแล้วนะคะ เราก็ไปปิดแว่นขยายค่ะ ก็จะเป็นการปิดโซโล่นะคะ ลองดูภาพรวมเมื่อเท้าเป็ดนะคะ มาประกอบกับเป็ดแล้ว ถ้าออกมาดูดีก็พอใจแล้วค่ะ แต่ว่าถ้ายังไม่โอเคนะคะ นอกจาก Move แล้วเพื่อนๆสามารถใช้ตัว Drag นะคะ มาช่วยในการทำเป็นเท้าเป็ดแบบนี้ได้ค่ะ
ต่อไปนะคะให้ทำการโคลนเท้าเป็ดอันนี้อีกข้างหนึ่งออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นใช้ Gizmo นะคะ แกนสีเขียวลากดึงขึ้นไปไว้ข้างบน ดูที่มุมมอง Top View นะคะ ตอนนี้เขายังสเปะสปะ เราจะใช้ Pivot ค่ะ แบบ Align นะคะ Setting มาอีกครั้ง ถ้าหากว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ ให้ปรับจาก Vertex เป็น Group ค่ะ แล้วก็ดึงเขาออกมาค่ะ จากนั้นเราก็จัดตำแหน่งของเขานะคะ ให้อยู่ในตำแหน่งที่ตาม Reference หรือว่าตามต้นแบบค่ะ ตรงนี้อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะโอเคค่ะ กิ๊กจะจัดไว้ประมาณนี้นะคะ ในขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำหมวกกันค่ะ โดยการขึ้นทรงหมวกนะคะ กิ๊กจะใช้ทิวในการขึ้นทรงนะคะ เราก็จะใช้เครื่องมือทิวแบบผาดนะคะ ลากเส้นลงมาหนึ่งเส้นก่อนนะคะ ให้เฉียงเฉียงไปทางด้านข้างนิดนึงค่ะ แล้วกดกลมๆสีเขียวค่ะ จากนั้นมาทางสีแดงนะคะ เราจะมาปรับตำแหน่งค่ะ โดยใช้ Gizmo นะคะ ลากเขามาอยู่ตรงกลางหัวของเป็ดแบบนี้เลย จากนั้นค่ะกด Edit นะคะ ตรง Radius ให้กดเป็นสามเส้นแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาดัดตัวทิวนะคะ ให้กลายเป็นหมวกนั่นเองค่ะ ตรงนี้การเพิ่มจุดนะคะ สามารถกดตรงเส้นกลางๆได้เลยค่ะ แล้วใช้กลมๆสีส้มนะคะ ปรับความกว้างของขนาดตัวหมวกนะคะ จริงๆแล้วทรงของหมวกเพื่อนๆสามารถทำได้เองนะคะ ออกแบบได้เองได้เลยค่ะ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวกิ๊กจะทำให้เหมือนต้นฉบับละกันนะคะ ใครอยากจะทำหมวกแม่มดพ่อมดแบบที่เป็นมีดาวอยู่ตรงปลาย หรือว่าทำใบเล็กๆ หรือว่าใบใหญ่ก็สามารถจินตนาการได้เองเลยนะ ค่อยๆดัดไปทีละจุดนะคะทุกคน ถ้าหากว่าเรากดที่กลมๆสีขาวหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะกลายเป็นจุดสีดำค่ะ ถ้าเป็นจุดสีดำเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีความโค้งนะคะ มันจะเป็นความเหลี่ยมแทนค่ะ ส่วนใครที่อยากจะลบจุดนะคะ ก็สามารถเอาจุดหนึ่งจุดมาชนจุดอื่นนะคะ ก็จะเป็นการลบจุดแล้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้ค่อยๆใช้เวลาในการปรับจุดไปเลยนะคะ ถ้าพอใจแล้วให้กดเช็คถูก validate ได้เลยค่ะ อ่า โอเค จากนั้นขอทำการ voxel สักนิดนึง เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะคะ เวลาปรับ resolution ตรง voxel ให้กด remesh ด้วยนะคะ แล้วใช้ brush smooth เกลี่ยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเราปรับ voxel เยอะก็จะเป็นเหลี่ยมๆ polygon แบบนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกิ๊กขอลด voxel ให้เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ ค่อยๆ smooth เขาเบาๆนะคะ ต่อไปเราจะทำที่คาดหมวกค่ะ โดยใช้เครื่องมือ Self Mask นะคะ แบบ Rectangle ค่ะ ให้เราลากเส้นเป็นเส้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ก่อน ถ้าจะหมุนนะคะ ให้ใช้สองนิ้วกลางแล้วก็ดัดดัดมุมเอานะคะ จากนั้นถ้าพอใจแล้วนะคะ เราก็กดที่พื้นที่สีขาวหนึ่งครั้งค่ะ แต่ถ้าเรายังไม่พอใจก็ลากจนกว่าจะพอใจนะ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นว่ามันยังเป็นเส้นขยุกขยิกอยู่ ถ้าเราอยากให้เนียนเราก็ปรับ voxel ให้เพิ่มขึ้นนะคะ อ่า แบบนี้เดี๋ยวกิ๊กจะขอย้อนกลับ แล้วก็ปรับ voxel ให้เนียนก่อน แล้วก็สแตมป์ลงไปใหม่ค่ะ ทีนี้นะคะ ตัวที่คาดเนี่ยก็จะดีขึ้นค่ะ เราก็มาที่ Shell นะคะ แล้วกด extract เลย อ่ะก็จะเห็นว่าภาพตัวที่เป็นที่คาดของหมวกนะคะ ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็กดที่ตัวหมวกแล้วก็ clear mask ก่อนนะ จากนั้นมาที่ที่คาดค่ะ แล้วเราก็ทำการ smooth เลยนะคะ ตรงนี้มันเป็นรายละเอียดที่เล็ก เพราะฉะนั้นกิ๊กจะไม่ทำการ voxel นะ กลับมาที่หมวกแล้วทาสีได้เลย กิ๊กจะมาที่แปรงนะคะ แล้วก็ใช้ตัวดูดสีนะคะ ดูดสีของสีน้ำเงินเก่าขึ้นมาค่ะ เวลาดูดสีนะคะ สามารถใช้ปากกากดค้างไว้นะคะ หรือว่าใช้นิ้วกดค้างไว้ก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ กิ๊กจะใช้บัตรเปิดแบบซับด้วยนะคะ กดซับเนี่ยกดที่ตัวเครื่องหมายลูกน้ำด้านข้างด้านซ้ายนะคะ จากนั้นปรับ radius ให้เล็กลงและ intensity ไม่ต้องแรงนะคะ ตรงนี้เราจะเจาะหมวกเขาเข้าไปค่ะ เพื่อนๆพยายามดูด้านบนด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทะลุค่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยจากการที่เรากลัวทะลุเนาะ ก็กลายเป็นว่าเขามีรูปทรงที่บิดเบี้ยว ซึ่งเป็นรูปทรงที่กิ๊กต้องการนะคะ แล้วเราก็ใช้ brush smooth นะคะ เกลี่ยค่ะ จากนั้นใช้ move นะคะ ทำเป็นรูปคลื่นแบบนี้ค่ะ ขยับเขาขึ้นเล็กน้อยนะคะ ให้มีความพริ้วไหวหน่อย ตรงปลายหมวกนะคะ กิ๊กจะใช้ flatten ค่ะ ในการทำให้เขาทู่ๆแบบนี้ แล้วใช้ brush smooth ในการเกลี่ยนะคะ ปลายเขาก็จะไม่แหลมคมค่ะ กิ๊กต้องการให้มีความทู่ๆเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าภาพจะได้เป็นภาพที่น่ารักไม่ดุร้ายค่ะ จากนั้นปิดโซโล่มาดูภาพรวมนะคะ ตรงนี้ถ้าหากว่าตัวที่เป็นเส้นคาดเขาเกิดการบิดเบี้ยวไปด้วยนะคะ เราก็ทำการขยายโดยใช้ Gizmo แล้วก็ปรับตำแหน่งอะไรให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ ตอนนี้นะคะ กิ๊กจะเอียงหมวกเขามาทางซ้ายค่ะ โดยที่ไปที่ scene นะคะ เลือกทิวกับตัวที่เป็น Tilt Extract นะคะ ที่เราทำหมวกไว้ แล้วใช้ Gizmo ค่ะ ปรับขนาดที่ใหญ่ขึ้น ผลักไปทางด้านซ้ายและหมุนเล็กน้อยนะคะ เพื่อความน่ารักค่ะ หันมาทางด้านข้างแล้วก็อาจจะขยับไปด้านหลังนิดนึง พยายามเอาให้จมนะคะ แล้วก็เอียงมุมองศาของหมวกให้ดีๆนะคะ สุดท้ายทำไม้กายสิทธิ์ใช้ทิวแบบผาดนะคะ ลากเส้นลงมาหนึ่งเส้น แล้วกดที่จุดสีเขียวค่ะ จากนั้นนะคะ เปิดเรเดียสสองจุดค่ะ แล้วก็ทำให้เล็กลงด้านบน ส่วนด้านล่างจะทำให้ใหญ่กว่าด้านบนนิดนึงนะคะ แล้วหันมาด้านข้างค่ะ ปรับจุดสีขาวนะคะ ให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมค่ะ แล้วกด validate นะคะ ใช้ smooth ค่ะ เกลี่ยเขานะคะ เสร็จแล้วมาที่แปรงและลงสีน้ำตาลได้เลยค่ะ กด Paint All นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้พ่อมดเป็ดน้อยน่ารักน่ารักแบบนี้กันแล้วค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กิ๊กจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป tutorial แบบฟรีมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและก็รับชมกิ๊กมาตลอดนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ